ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย แคสเกมตึงๆ ไม่ชอบไม่ต้องติดตาม
อะฮัว ผมสัตว์ในที่เวทาของฉันออกมาซะ
หุบปากไอหมีบ้าคนเขาจะหลับจะนอน
เอาละถ้าอย่างนั้นจะพานายออกไปเดินเล่นวัวออกไปเดินเล่นเออลืมไปเนี่ย
อร่อยอร่อยเนื้ออะไรไม่รู้อะอร่อย กินไปเรื่อย
ไอ้เคแกมาทำอะไรตรงนี้
แกว่าใครว่าเอเคนะน่าสงสารพี่โบ
โอ้โห
ตอดโอ้หัวหอยหัวอ้ายเจ็บนะโว้ย
มาเกกับไอ้ายดีกว่า
ไอ้เฟรดดี้เลยอยู่ไหนฉันรำคาญมากงั้นเรียกเฟรดดี้ก่อนปุ๊ดเมื่อไหร่เฟรดดี้จะมาเนี่ย
มาแล้วตามคำสั่งนี่ฉันมาแล้วแบบที่โอ้ยเอาไว้เอาไปเลยบัด อินโว้วันที่เกกรีทำอะไรนะมันคือว้าวโล่มาฉันรับเป็นไปว้าวดูเท่นะว้าวลิขสิทธิ์โก้ยอดมาฉันว้าวว้าวเออว้าวพอได้แล้ว
CBDBD โดบโดบเย่เย่ CBDBD โดบโดบเย่ CBDB
ตายซะไอ้เบียร์ Skibidi Toilet ตายไปเลยฮ่าฮ่า
CBD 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 CBD
โอ้โหจะคิวอยู่อ่ะขอตาหน่อยฮาวู
โอ้ยอัตตาอายไปทำไมอายมองไม่เห็นเลย
มานี่ซ่าเจ้าเด็กน้อยหน้าเกณฑ์ว่าก็หายเด็กมานานแล้วเฮ้ยอะไรนะแกวะไม่ระคายผิวน้องเฮ้ยเอะอะไรนะทำหน้าตายนะมันหมายความว่าไงอ้าแกนะว้าวว้าเอือ
เฮ้ยเพื่อน
มาไงเนี่ย
นั่นเหมือนฉันเลยนะ
ว่าอยู่นำนิ่งนำนิ่งนำนิ่งนำ
อุ้ยเจ็บตัวไม่เก็บไก่ตัวไม่อีกตัวมัวเลยตบตบอ้อหัวอุ้ย
ช่วยกูด้วยใครก็ได้ช่วยกูด้วยตัว
มาเด้อพี่น้องซอยจุแซ่บ
เออชีวิตมันเศร้าเราเหลือแค่ครึ่งเดียว
ๆไม่เป็นไรเพื่อนฉันก็ครึ่งเดียวเหมือนกัน
เออ ฉันกลับมาได้เสมอนะ I always come back ปีแก่ตาย
ตัวไม่ไปทำไปอีก
ผมทำอะไรผิดไอ้บีบ้า
ก็
วันว่างๆของผมมานั่งอ่านคอมเมนต์ดีกว่าน้ำน้ำเฮ้ยหวัดดีเพื่อน ว่าแต่นายมาไงนะ
ว้าวมามี่อ่ะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์เลย